กลับมาในเชิงเรื่องของเครือข่ายครับแล้วก็สร้างความสัมพันธ์กับเครือข่าย
อืม
นะครับล่าสุดเราก็มีเรื่องของอีเวนท์ที่เราจัดกันที่ระยอง
อืม
ใช่ไหมครับทำไมเราถึงจัดหรือว่ารูปแบบการจัดเป็นยังไง
จริงๆแล้วการสร้างความสัมพันธ์กับเครือข่ายหรือการสร้างเครือข่ายมันต้องเริ่มต้นจากทีมเราก่อนว่าทีมเราเนี่ยมีความพร้อมขนาดไหน ถ้าทีมเราไม่มีความพร้อมงานอย่างนี้เราก็จะทำไม่ได้พอเราทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราออกไปสู่ภายนอกแล้วเราไปจัดอีเวนต์นะแล้วคนที่มาอีเวนต์เราอะจะได้ประสบการณ์อะไรจากเราการที่ เราจัดอีเวนต์อย่างนี้มันไม่ได้เป็นประสบการณ์ของเรื่องการทำงานที่เราทำอยู่ปัจจุบันคือซื้อมาแล้วก็ขายไปมันเป็นการที่องค์ภายนอกลูกค้าเราเนี่ยเขาเรียกว่าการดูแลการเอาใจใส่ทำให้ลูกค้าเนี่ยนะครับได้รับความรู้สึกดีๆกลับไปเมื่อไหร่ที่เราสร้างอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะสร้างความเชื่อมั่นทีมงานของเราเนี่ย เป็นวิธีการทำงานเนี่ยที่เราพูดตลอดเวลาว่ามันเป็น Family อย่างแท้จริง
สิ่งที่ผมเข้าใจเนี่ยคือความสัมพันธ์ไม่ได้เกิดจากการค้าขาย
ไม่ได้เกิดจากการไม่ใช่เป็นหลัก
เป็นหลัก เป็นเรื่องของความสัมพันธ์จริงๆ
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ
ใช่
ที่เราอยากจะมอบให้พันธมิตรเรา
ใช่ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะได้สัมผัสความรู้สึกอันหนึ่งว่าเป็นผู้รับ
โอเค
องค์กรเป็นผู้ให้ ถ้าเราสร้างบรรยากาศว่าเราเป็นผู้ให้ แล้วพนักงานเป็นผู้รับ
ครับ
ภายในได้สำเร็จความรู้สึกแบบนี้พนักงานนะเวลาออกไปหาลูกค้ามันก็จะกลายเป็นจากผู้รับอะกลายเป็นผู้ให้ละแล้วก็จะเป็นผู้ให้ที่ดีด้วยเพราะเขามีประสบการณ์การรับที่ดีอะเขาก็จะไปถ่ายทอดเป็นผู้ให้ที่ดีได้เกิดขึ้น
ก็เหมือนนางงามสวยจากภายในไปหาภายนอก
อ่า อ่าครับ
ส่งทอดเป็นทอดๆต่อไป
เป็นทอดๆต่อไป